ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป.1 เข้าสู่ห้องเรียนของครูมีนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ตัวเรา สัตว์ และพืชรอบตัวเรา สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในบทที่ 1 ร่างกายของเรา นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ บทที่ 1 ร่างกายของเรา ร่างกายของเรา ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ซึ่งบางส่วนอยู่ภายนอก และบางส่วนอยู่ภายใน เรียกว่า อวัยวะ นักเรียนหลายๆคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนลองมองรอบๆตัวเราดูนะคะ ว่าเราสามารถมองเห็นอะไรในตัวเราบ้าง ส่วนที่เราสามารถมองเห็นนี้ เราเรียกว่า อวัยวะภายนอกค่ะ เพราะฉะนั้น อวัยวะภายนอก ก็คือ อวัยวะของร่างกาย ที่เราสามารถมองเห็นได้ และจับต้องได้ค่ะ เรามาดูอวัยวะภายนอกของร่างกายเรากันค่ะ อวัยวะแรกที่ครูจะให้นักเรียนดูก็คือ ตา ตาจะอยู่บนใบหน้าของเรามีสองข้าง ข้างซ้ายและข้างขวา อวัยวะต่อมาก็คือ หู หูก็มีสองข้างเช่นเดียวกันค่ะ ข้างซ้ายและข้างขวา จะอยู่บริเวณด้านข้างศีรษะหรือหัวของเรา ตรงนี้ก็คือจมูกค่ะ อวัยวะต่อมาก็คือ ปาก ในส่วนที่ยื่นออกมาด้านข้างลำตัวของเรานี้ ก็คือแขนค่ะ ส่วนที่ต่อจากแขน ก็คือมือค่ะ และต่อมาด้านล่างของลำตัวเรานะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือขาค่ะ และส่วนปลายสุดของลำตัวเรา ก็คือเท้าค่ะ เมื่อนักเรียนได้รู้แล้วว่าอวัยวะภายนอกของเรามีอะไรและอยู่ตรงไหนบ้าง ต่อมาคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับหน้าที่ของอวัยวะเหล่านั้นกันนะคะ โอ้โห ดาวเต็มท้องฟ้าเลย นักเรียนสามารถมองเห็นดาวเหล่านั้นเช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงในภาพไหมคะ เอ๊ะ และทำไมเราถึงมองเห็นดาวได้คะ เพราะว่าเรามีตานั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับหน้าที่ของตากันค่ะ หน้าที่ของตา ตาทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องใช้สายตานานๆ เราก็ควรพักสายตา โดยการมองดูต้นไม้สีเขียวๆ และดูแลรักษาตาของเราอย่างถูกวิธี อย่างเช่น ไม่ควรนั่งดูจอโทรทัศน์หรือโทรศัพท์ใกล้เกินไป เวลาอ่านหนังสือก็ควรอ่านในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ ต่อมาเรามาดูหน้าที่ของหูกันค่ะ หูทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆ และยังช่วยให้เรายืนทรงตัวโดยไม่ล้มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหูก็เป็นอวัยวะที่สำคัญเช่นเดียวกัน เราควรดูแลรักษาหูของเราให้ดีอยู่เสมอ ไม่ควรไปอยู่ในที่ที่เสียงดังมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้หูของเราได้รับอันตรายได้ค่ะ หน้าที่ของจมูก จมูกเป็นช่องทางให้ลมหายใจเข้าและออก ใช้ในการดมกลิ่น และช่วยในการออกเสียงให้ชัดเจนด้วยค่ะ เราควรดูแลรักษาจมูกของเราอย่างถูกวิธีนะคะ โดยการไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ หรือนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในจมูกค่ะ หน้าที่ของปาก เราใช้ปากในการพูด การกินอาหาร ภายในปากของเราจะมีฟันช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร และมีลิ้นช่วยในการรับรสต่างๆ เราควรดูแลรักษาช่องปากของเรา โดยการแปรงฟันวันละ2ครั้ง เช้าและก่อนนอนนะคะ และนักเรียนไม่ควรจะรับประทานขนมหวานมากเกินไป เพื่อป้องกันฟันผุด้วยค่ะ หน้าที่ของแขนและมือ มือใช้สำหรับการหยิบจับสิ่งของต่างๆ โดยแขนของเราจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกนั่นเองค่ะ เราสามารถดูแลรักษาแขนและมือของเราได้ โดยการชำระล้างร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ และตัดเล็บเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการสะสมของเชื้อโรค และเล็บของเราก็จะไม่ไปข่วนโดนผิวหนังของเราด้วยค่ะ ต่อมาคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับหน้าที่ของขาและเท้ากันนะคะ ขาและเท้าของเราจะช่วยให้เราสามารถยืนทรงตัวได้ และเคลื่อนที่ไปมาได้ค่ะ นักเรียนลองดูตัวอย่างกิจกรรมที่คุณครูนำมาให้ดูนี้นะคะ ว่าขาและเท้าของเรานั้นสามารถช่วยให้เราทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง นักเรียนจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือแม้แต่เล่นกีฬาที่เราชื่นชอบ เราก็ใช้ขาและเท้าของเราใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ว่าขาและเท้าก็มีความสำคัญมากๆเช่นเดียวกัน เมื่อนักเรียนได้รู้จักอวัยวะภายนอกและหน้าที่ของอวัยวะเหล่านั้นกันแล้ว นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรามีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงเสมอ โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และสำหรับวันนี้ เรามาทบทวนอวัยวะภายนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะว่า อวัยวะเหล่านี้คืออะไรบ้าง ตา หู จมูก ปาก มือ แขน ขา เท้า เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนทุกคน สามารถตอบชื่ออวัยวะภายนอกได้ทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สรุปท้ายบทเรียน นักเรียนสามารถนำไปจดลงสมุดของเรา เพื่อใช้อ่านทบทวนได้นะคะ